สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ10ล่างกับหน่วยล่างนะครับ ที่ผมมาประกบคู่ให้นะครับ ก็ได้แค่9ชุดตรงนะครับ ก็พอดีสูตรนี้พลาดนะครับ สูตรนี้หลุดนะครับ พลาดไปนะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ งวดนี้ผมก็จะเอามาให้ลุ้นมาเป็นแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ2สูตรนี้นะครับ มาประกบคู่ก็จะได้แค่9ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็จะมาเข้าสูตรนี้นะครับ เข้า2ตัวเลยนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ38ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็มาเข้าอยู่สูตรนี้ สูตรนี้หลุดนะครับท่านผู้ชม สูตรนี้พลาดไปนะครับ วันนี้ผมก็จะให้เขาแก้ตัวอีกงวดหนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่มาผมก็จะเอาเว้นวรรค ไว้ก่อนนะครับ ผมจะให้โอกาสเขางวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ที่ ได้561ที่ผ่านมานะครับ ผมก็มาประกบคู่กับสูตรนี้นะครับ พอดีสูตรนี้เดินหน้า2ตัวเลยนะครับ มา2ตัวสูตรนี้หลุดนะครับพลาดไปนะครับ ก็ ให้โอกาสเขา อีกงวดหนึ่งนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม67นี้นะครับ ก็ จะมี2สูตรนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลัก10ก็มา2ตัวเลยนะครับ สูตรนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามายาวนานเหมือนกันนะครับ เข้ามาก็หลุด ไปงวดหนึ่งนะครับ ที่ผลออกอยู่ที่46นะครับ จากนั้นก็เดินหน้าต่อมาเรื่อยๆ มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วก็มาติดอยู่ที่หลัก10นี้งวดหนึ่งผลลัพธ์ออกอยู่ที่32นะครับ แล้วงวดที่ผ่านมาหลุดไปเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลข8และเลข3เลยนะครับ หลุดไปเลยนะครับ ได้561นะครับ มาประกบคู่ก็ได้แค่9ชุดตรงนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้โอกาสเขาอีกงวดหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับว่า สูตรนี้เริ่มเข้ามาตั้งแต่28นะครับ ได้126นะครับ หลัก10นี้นะครับ ออก28นะครับ เลขเข้าเลข2นะครับ สูตรนี้ก็ได้904 ผลก็ออกอยู่ที่94นะครับ ก็มา2ตัวเลยงวดนี้นะครับ ถัดมาก็ได้893ก็มาเข้าอยู่ที่เลข3นะครับงวดนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้4 459 ผลก็ออกอยู่ที่59งวดนี้ก็เดินหน้ามาทั้ง2ตัวเลยหลัก10และหลักหน่วยนะครับ และถัดมาก็ได้904 ผลก็ออกอยู่ที่00นะครับ และถัดมาก็ได้459 ผลก็ออกอยู่ที่32งวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชมหลุดนะครับ และถัดมาก็ได้893นะครับ893 ผลก็ออกอยู่ที่38นะครับ งวดนี้ก็ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ มา2ตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ มา2ตัวเลยมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่าน1 2 3 4 5 6 7ก็7งวดนะครับ7งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้เด่นตัวไหนกันครับงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เข้ามาทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับ ครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันผมใช้ตำแหน่งในมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้รางวัลนี้เลยครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ3ตัวรางวัลที่1ก็221นะครับที่ผ่านมานะครับ2แล้วก็ อันนี้3 2 1ก็คือว่า3ตัวหน้าครั้งที่4นะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับครั้งที่4ก็5 4 7นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ5 4แล้วก็7นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับสูตรนี้นะครับว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับ ได้เด่น3ตัวนะครับมา1ตัวนะครับ เป็นอย่างมากอย่างน้อยนะครับ อย่างมากก็มา2ตัวนะครับอย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ใช้หลักหน่วยบนนะครับนี่ก็หน่วย3ตัวครั้งที่4บวกกัน4ครั้งนะครับท่านผู้ชม ครับ ที่จะได้ตัวไหนกันนะครับ อันนี้ตัวบวกคงที่นะครับ1กับ4นี้นะครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ1อันนี้ก็ได้4 7 28นะครับ ก็ได้8นะครับได้8นะครับ1บวก8ก็จะได้9นะครับท่านผู้ชม อันนี้4 7 28ก็ใช้หลักหน่วยมานะครับก็1บวก8ก็ได้9นะครับ9บวก1ก็จะได้10ก็ ใช้ ตำแหน่งหลักหน่วยมาก็คือเลข0นะครับ0บวก4คงที่นะครับ0บวก4ก็จะได้4นะครับ นี่ออก38นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่2ตัวเลยวันนี้มา2ตัวนะครับ วันนี้ก็ได้904นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ9 0แล้วก็4 นะครับหลัก10นะครับเป็นหลัก10นะครับผมวางไว้เป็นหลัก10ให้นะครับ และสูตรนี้ก็วางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ มาดูครับสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับพร้อมที่จะประกบคู่ให้ ก็จะได้แค่9ชุดตรงนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ผลออก42นะครับได้6 7 2นะครับผลก็ออก42เลข2ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถัดมาก็ได้1 2 7เลข1ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถัดมาก็ได้905ก็มาติดอยู่ที่เลข9เป็นหลักหน่วยนะครับ ถัดมาก็ได้016นะครับผลก็ออก21นะครับก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถัดมาครับได้238ผลก็ออกอยู่ที่46นะครับก็หลุดไปนะครับงวดนี้หลุดนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่46นะครับ ถัดมาได้894ผลก็ออกอยู่ที่28เข้าหลักหน่วยนะครับเลข8นะครับถัดมาก็ได้894นะครับผลก็ออกอยู่ที่94งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ มาทั้งเลข9และเลข4นะครับ ถัดมาก็ได้127ผลก็ออกอยู่ที่37เลข7ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถัดมาก็ได้894นะครับผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่59เลข9ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับถัดมาได้450ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่00นะครับงวดนี้มา2ตัวนะครับมาเบิ้ลนะครับ ถัดมาได้783ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่32งวดนี้มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับถัดมาได้561ผลก็ออกอะไรนะครับ38ใช่ไหมครับที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับ561ไม่มีทั้งเลข3และเลข8ก็ถือว่าหลุดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับลุ้นดูครับว่า ก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ รางวัลที่1ก็คือ187221นะครับ1 8 7แล้วก็2 2 1 2ตัว ท้ายก็คือเลข38นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ38นะครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็พร้อมจะ จับคู่ให้เลยนะครับ ได้แค่9ชุดตรงนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกกัน1 2 1ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างบวกกันละ1ครั้งนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4นะครับ4บวก3ก็ได้7นะครับ7บวก8ก็ได้15นะครับงวดนี้ก็ เด่นตัวแรกก็คือเลข5นะครับท่านผู้ชม แล้วบวก1คงที่นะครับก็จะได้6นะครับ6แล้วบวก5คงที่นะครับ6บวก5ก็ได้11นะครับใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข1วันนี้ก็ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับงวดที่ผ่านมาได้หลุดนะครับได้5 6 1เหมือนกันนะครับผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ5 6 1ว่างวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับผมก็จะมาประกบคู่กับหลัก10นี้ให้นะครับเห็นไหมครับ งวดที่แล้วก็สูตรนี้พลาดไปนะครับสูตรนี้ก็ยังเดินหน้าต่อดูนะครับ งวดนี้ก็มาประกบคู่ก็จะได้แค่9ชุดตรงนะครับ เห็นไหมครับเด่นล่าง2สูตรจัดให้9ชุดตรงเหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับ หลัก10ก็คือ9 0 4หลักหน่วยก็5 6 1นะครับ5 6 1นะครับ ผมมาประกบคู่ให้เลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ2สูตร มาประกบคู่ให้เลยนะครับเด่นล่าง2สูตรจัดให้9ชุดตรงนะครับท่านไหนชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ก็จะมี95นะครับท่านผู้ชม แล้วก็96นะครับ แล้วก็91นะครับ จะมี05นะครับ แล้วก็มี06นะครับ แล้วก็01นะครับ ก็จะมี45นะครับ แล้วก็46นะครับ47ก็ได้แค่9ชุดนะครับท่านผู้ชม ได้95ก็จะมี96นะครับ91นะครับ แล้วก็มี05นะครับ06นะครับ แล้วก็01นะครับ45นะครับท่านผู้ชม แล้วก็46นะครับ แล้วก็47นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ9ชุดตรงนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ หลัก10ก็จะมี904นะครับหลักหน่วยก็จะมี561นะครับทั้งหมดทั้งมวลมาประกบคู่ก็จะได้แค่9ชุดตรงนะครับ ท่านไหนชื่นชอบ เลข9มาเป็นหลัก10ก็จะมี95 96 91นะครับ แถวเลข0ก็จะมี05 06และก็01แถวเลข4ก็จะมี45 46และ47นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่9ชุดนะครับ2สูตรนะครับ เด่นล่าง2สูตรจัดให้เลยนะครับได้แค่9ชุดตรงนะครับมาประกบคู่ให้2สูตรนี้นะครับ สูตรละ3ตัวนะครับสูตร หลัก10ก็ได้3ตัวสูตรหลัก หน่วยก็ได้3ตัวนะครับ ประกบคู่ก็ได้9ชุดตรงนี้นะครับ ก็ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ9ชุดนี้ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมาก็สูตรนี้ได้หลุดนะครับ ได้พลาดลงนะครับ ก็งวดนี้ผมก็จะให้โอกาสเขาอีกงวดนะครับ ว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่า ถ้าเดินหน้าก็น่าจะเห็นชุดใดชุดหนึ่งมานะครับ9ชุดตรงนี้นะครับ ก็อื่นใดก็ฝาก เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ได้เข้ามาติดตาม ช่องไทยพารวยนะครับ งวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่1นะครับ ธันวา67นะครับ ก็มาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ เห็นชัดกันหรือเปล่าครับนะครับ เด่น2สูตรจัดให้9ชุดตรงนะครับ หลัก10ก็จะมี3ตัวหลักหน่วยก็มี3ตัวนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ9ชุดนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็อยู่ทุกการตัดสินใจกันนะครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ